เปลี่ยนสีบ้านให้มันแจ่มหน่อย สีมันตก จากการกระเทาะน้ำ เปลี่ยนไปได้ครึ่งหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวจะลง เปลี่ยนประตูสีประตูบ้านก่อน การเปลี่ยนเราต้องเอาอันนี้ขัดนะทุกคน ล้างขัด ขัดไอ กระดาษทรายขัด ก็ได้ประมาณนี้แหละ เนี่ยเพื่อนเพื่อนข้างบ้านเขาก็ทำ เสียงการตัดเหล็กตัดกระเบื้อง บางอย่างก็ต้องทำเองนะนี่จ้ะทุกคน